ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ อยู่กับอีดำฟาร์มอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็พามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะเป็น KT 120นะครับผม ผมตั้งชื่อเขาให้เรียกง่ายๆนะครับว่าชูก้ากรีนนะครับผมชูก้ากรีน KT 120เนาะ คือมันมีรหัสมานะเขาไม่มีชื่อให้นะครับ สำหรับผู้ขายนะครับผมก็เลยตั้งชื่อให้นะครับ ดูครับน่าปลูกมากนะครับแน่นอนว่าคำว่ากรีนก็สีเขียวอยู่แล้วนะครับ ก็เนื้อสีเขียวนะครับที่ผม มาทำคลิปวันนี้ก็คือผมอยากให้ดูลายเขานะครับ ลายเขาสวยมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆไม่รู้ว่าคุณภาพของกล้องจะดีหรือเปล่า นี่ครับ ลายสวยมากนะ ลายสวยจริงๆนะครับผม นี่ครับดูลาย สวยจริงๆนะครับดู ตัวนี้ได้อยู่ประมาณ40 วันนะครับหลังผสมเกสร นะครับ ตัวนี้อายุเขาจะอยู่ ที่ 45 ถึง 50 วันนะครับ ตอนนี้ใบก็ยังใบติดลูกยังไม่เปลี่ยนสีนะ น่าจะต้องดึงไปอีกนะครับ นะครับ การชัดๆกันเข้าไปนะครับผมนี่ กล้องก็ไม่รู้เป็นอะไรยังไงนะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ดูขนาดใบนะครับข้อ ค่อนข้างสั้นเนาะสั้นมากๆด้วยนะครับ ใบก็ไม่ใหญ่มากนะครับผม ใบแบบกลางๆนะครับ ข้อสั้นๆนะครับคือเขาจะลายอย่างนี้แทบทุกลูกเลยนะครับ งวดนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับสวยมากนะครับเนี่ยครับ ลายเขา ตัวนี้ผมปลูกไม่เยอะนะครับผมเพราะว่า ความต้องการของลูกค้า ของตลาดเนี่ยมัน คือส่วนใหญ่เขาจะชอบเนื้อสีส้มกันนะครับแถวนี้ นะ มีผมคนเดียวนี่แหละชอบเนื้อสีเขียว ก็มีบางคนที่เขากินเนื้อสีเขียวอยู่เป็น แต่ก็น้อยคนนะครับ นี่นะครับ ลายค่อนข้างสวยเลยนะครับสวยเลยไซส์อยู่ที่ประมาณ2โล2โลนิดๆนะครับประมาณนั้นนะครับ กว่าจะสุกก็น่าจะ2โลครึ่งอาจจะได้อยู่นะครับ มีไม่เยอะนะครับตัวนี้ <coughs> ลงไม่เยอะนะครับแต่เมล็ดมีเยอะอยู่ ปลูกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก40วันได้แล้วนะ ตามเพื่อนมาดูนะครับ ลายค่อนข้างเด่นชัดนะครับฟูดีมากนะครับฟูมากๆเลยดูนะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องก่อนครับ ฟูสุดๆนะครับ ลายค่อนข้างดีเลยครับ ลายครับ ตรงนี้อาจจะถี่หน่อยนะฮะ ความสม่ำเสมออาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ตอนที่แขวนลูกมันมีแผลนะครับก็ฟูขึ้นมาหมดเลยครับ คือลายจะทั้งลูกเลยนะครับเนี่ย ลายแบบดีมากนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ที่2กิโลนะครับ ก็แทบทุกลูกนะฮะแทบทุกลูกเป็นแบบนี้นะครับ ลายค่อนข้างที่จะดีเลย พันธุ์นี้ถ้า ทำจำหน่ายนี่สะดุดตามากนะครับถ้าไปวางขายที่ห้างหรือที่ไหน จะสวยมากๆนะ นี่คือสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ ลายแบบนี้เลยนะครับเนี่ย โยโคโบะกับกรีนแมนนี่เทียบไม่ได้เลยนะครับตัวนี้สวยมากนะ แม้กระทั่งเอิร์นมูลินก็ สู้ลายตัวนี้ไม่ได้นะ ลายตัวนี้ดีมากๆนะครับ หวังว่าจะได้ปลูกอีกนะครับแต่ว่า ตลาดเขา คือ อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ คือแถวนี้ก็ เขาจะชอบกินเนื้อส้มกันนะครับเนื้อเสียดเขียวเขาบอกว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะ ผมพยายามที่จะทำให้มันอร่อยนะครับ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะแล้วก็ ลายให้สวยๆนะเหมาะสำหรับเป็นของฝากนะประมาณนี้ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นไหว้ตรุษจีนนะฮะออกก่อนตรุษจีนแน่นอนนะครับพันธุ์นี้ยังเหลืออยู่นะ ใครที่สนใจ ลายสวยๆก็ ทักมาครับแต่เหลือไม่เยอะแล้วเนาะเพราะว่าผมทำไม่เยอะนะครับพันธุ์นี้ นะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสีส้มนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าก็จะจัดอยู่นะครับจัด เยอะๆเลยนะ เพราะว่าลายเขาผมชอบมากๆนะฮะชอบมากเลย นะ ต้นเขาก็นี่ ผมไว้ใบเยอะนะ ไว้ใบเยอะคือผมขี้เกียจตัดนะครับไม่ใช่ขี้เกียจหรอกนะฮะ คือด้วยเวลานะครับ ด้วยเวลาผมยังไม่นี่นะ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าต้นอ่อนนะ นี่เขาแก่แล้วนะ นี่ก็ต้นที่ แก่แล้วนะครับ อย่างนี้แทบทุกลูกเลยนะครับ ทุกลูกเลยนะครับ เนี่ย กล้องผมมีปัญหาแล้วเนี่ย คือมันเบลอนะครับ มันไม่ค่อยชัดเนาะ กล้องดูเบลอๆเนาะนี่ก็ไม่เบลอแล้วนะครับ ถ้าใกล้ๆเนี่ยดูนะลายเขา ลายนี่ สุดตรงนี้เลยนะ คือผมชอบมากนะครับผมชอบลายเขาด้วยนะครับ ก็ต้นเขาก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงค่อนข้างง่ายนะครับ เหมาะสำหรับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านเรานะ ให้ดูกันเยอะๆหน่อยนะครับ สำหรับลาย อาจจะมีเสียงรถหน่อยเนาะ บืนวันบืนวัน นะครับก็โอเคอยู่นะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ทุกลูกทุกต้นเป็นยังไงครับลายก็ ดีทุกต้นนะครับดีทุกลูกเลยนะครับ ผมไว้ข้อค่อนข้างที่ต่ำมากๆจริงๆเขาไม่ได้ต่ำหรอกนะฮะเป็นข้อที่10เลยแหละ นะครับ แต่เพียงแต่ว่า <coughs> ข้อเขาสั้นนะครับผมสั้นๆมากๆด้วยนะครับ สั้นมากๆ เป็นระบบอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ได้ใช้เคมีอะไรนะ คือแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะที่ปลูก เมลอนนะฮะ อย่าคิดว่าเขาชอบเคมีนะครับ จริงๆก็ชอบปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรพวกนั้นนะ เมลอนจะชอบแบบนั้นนะ เมลอนชอบ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับพืชตระกูลแตงทั้งหมดเลยครับ แต่ดีที่สุดคือปุ๋ยหมักนะครับ จะทำให้ เชื้อโรคมาน้อยนะครับนี่ฮะ หลายแน่นอนนะครับ เขาจะต้นไม่ตายนะครับถ้าหมักได้ โอเคครับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชม ผมคิดว่าสวยนะผมคิดว่าสวย ผมชอบนะครับผมชอบลายเขาสวยมากนะ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับรักษาสุขภาพทุกคนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ